ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับผมอยู่กับช่องชาติชายพาลุยครับวันนี้เนาะ เราจะนำไปเอาหินที่โรงโม่ครับผมพี่น้องมาให้อนามัยเนาะ ครับผม ก็ตอนนี้เติมน้ำมันก่อนครับผมพี่น้องเราจะออกเดินทางนะครับผมโอเคครับ ครับพี่น้องมาถึงแล้วเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักรถเปล่าก่อนเนาะครับผม พอชั่งเสร็จแล้วก็เดินทางไปใส่หินเลยครับผมพี่น้องนะ นี่ครับ ครับ เริ่มลงมือแล้วพี่น้องนะ เอาหินคุกดินครับผมพี่น้องเกรด A ครับผมนะ หินคุกดินคุกสเปกเกรด A เนาะ หินใหญ่ครับผมนะ พอใส่หินหน่อยเดี๋ยวเวลารถเหยียบมันจะจมครับผมนะ ว่า ทางอนามัยผอ.ท่านสั่งให้เอาหินคุกเกรด A ครับพี่น้องนะ ก็ว่า จะเอาสัก3เที่ยวแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนว่า2เที่ยว2เที่ยวจะพอไหมพี่น้องนะ พอบอกไว้เลยเนาะ เดี๋ยวตักแกกำลังตักใส่ครับผม กำลังใส่ครับผม
ครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับผมช่องชาติชายพาลุยเนาะ
ครับพี่น้องเต็มแล้วครับผมนะ แล้วขออย่าเอารถไปชั่งก่อนครับผมพี่น้องไป ครับผมเอา8 ตันครับพี่น้องเนาะพอขึ้นไปชั่งดูเดี๋ยวค่อยดูว่าตัวเลขจะออกมาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะไปตามไปดูเลยครับผมนะ ครับพี่น้อง13 ตัน220 โลครับผมนะ ก็น้ำหนักหินก็อยู่ประมาณ8 ตันกว่าๆครับผมพี่น้องนะ8 ตันกว่าๆครับผมพอน้ำหนักรถ4 ตันกว่าเนาะนะ เดี๋ยวขอไปจ่ายตังค์ก่อนพี่น้องนะ ไปพี่น้องออกเดินทางครับผมจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะ ครับมาถึงที่เทแล้วพี่น้องนะ สถานีอนามัยครับผมพี่น้องนะนี่ครับที่จะเทเนาะ เราตามไปดูเลยครับผมว่านะ นี่ครับ มันจะแชะครับผมเป็นน้ำเป็นอะไรเนาะ พอท่านให้มาใส่ ว่า เวลาพี่น้องมาหาหมอหาอะไรครับอยาก ฝนตกเนาะลื่นนะผม ถอยเทก่อนเลยครับผมนะเดี๋ยวผมเอารถไถไปดันทีหลังครับผมนะ เดี๋ยวจะถ่ายดูคลิปตอนรถไถดันครับพี่น้องตอนนี้ดูเกี่ยวกับรถดำไปก่อนเนาะ EP 1เราเนาะ แล้ว EP 2นะครับดูรถไถครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมเทเสร็จแล้วผมจะรถไถมาดันครับนะ ครับ ดำได้ลายครับพี่น้องเนาะนี่ผมรับดำไป ครับ น้ำลายลายไปเลยครับผม กดไถผมเองเลยผมพี่น้องผม นั่นเองดันเองเนาะ เทศเดี๋ยวจะรถไถผมมาดัน ก็กระชากกระชากไปเงี้ยพี่น้องเนาะ นี่ ต้องค่อยๆขึ้นพี่น้องนะขึ้นแรงไปแล้วไหลทีเดียวรุมหมดเลยครับพี่น้อง ขึ้นนิดนึงแล้วก็เดินหน้ากระชากไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่า ขึ้นแรงเททีเดียวแล้ว มันดันยากเนาะ ขึ้นทีนิดทีนิดพี่น้องนะพอได้ยังว่ากัน หนักเลยครับเนี่ยหนักเลยครับพี่น้อง กระชากกระชากเลยครับผมนะ ฉากฉาก ผมนะมันจะค่อยๆไหลไปครับพี่น้อง
เลยไปเลย
กระชาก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 ลงบางทีก็ลงมากเนาะเนี่ยจังหวะเนี่ยพี่น้องนี่ถ้าได้อย่างงี้สวยเลยครับผมเนี่ย โอเคเลยครับนะเมื่อกี้มันลงเยอะเกินนะ
หมดละ
โอเคเสร็จแล้วพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะผมไปเอารถไถครับพี่น้องนะเดี๋ยวตามมาดูช่วง EP 2รถไถครับผม45แรงครับผมนะ EP 1ครับผมเอาลงหล่อมาดำหินพี่น้องนะ EP 2ติดตามต่อเลยครับผมนะใน การเอารถไถมาดันนะพี่น้องนะดูวิธีดันครับผมนะ เจ้า45แรงครับผมผมดันเองครับผมทำเองทำเองขับเองไถเองครับ นะ โอเคครับสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ตามกันต่อที่ EP 2ครับผมนะโอเคครับ